สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tiger Claw นะคะเดี๋ยวเราคลิกเข้าเกมกันนะ ตั้งค่าให้สูงสุดนะคะ ทุนของเรา หนึ่งพัน บาทนะเบสสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นะคะเราสปินกันเลยค่ะ เล่นรอบละ สองร้อยห้าสิบ เลยนะวันนี้นะ ปินต่อค่ะ บวกไหมคะทุกคน กำไรขอ หนึ่งพัน บาทนะคะจะได้ไหมเรามาดูกันนะ นี่นะคะบวกมาสองร้อยนะ สองร้อยอย่าขอ ดับเบิ้ลอัพ นะคะต่อยอดดูนะทุกคนนะ หัวค่ะหายไหมเอ่ย อ้าวถูกนะทุกคนนะสี่ร้อยแล้วนะคะหัวอีกรอบค่ะ รอบนี้ละอ้าวแปดร้อยแล้วค่ะทุกคน ก้อยค่ะหายไหมแปดร้อยเรา ไม่หายค่ะเพิ่มเป็นพันหกแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้กำไรได้แล้วค่ะทุกคนกำไรเราหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้ยได้กำไรตามที่ต้องการแล้วค่ะในหนึ่งนาทีได้กำไรแล้วโอ้ยก็ต้องออกไปถอนแล้วค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากเล่นเกมนะก็แอดมาเลยนะคะ แอด เอ็ม เอ็ม แปดแปดแปด นะหรือกดตามลิงก์ด้านล่างนะคะแอดเข้ามาเยอะๆนะทุกคนนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ